บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหามะเนมหาตาภิกขุสักเขนะสัทธิปัจจเมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอะระหะเตหิทัสสะหิจโรกธาตุหิเทวตายุปุเยนะสนิเปตาหุนติภวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวตานัง เอตทะโหสิขยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเขนะปัจจติปัจจเมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอะระหะเตหิทัสสะหิจโรธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยายนูนะมยัมปิเยนะภวะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวะภควันโตสันติเกปัจจกคาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภรวาปุริโสสัมมัชชิตังวะพหังปสาเรยะสะปสาริตังวะพหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตระหิตาภวันโตปุระ โตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทกวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโย ปะวะนะสมิงเทวกายสมาคตาอะคตัมหะ หะอิมังธัมมะสมยังทักขิตายิวะอปราชิตะสังคันติอัทโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี ตันตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอนุอัตตะ โนอุชุกัมมะกังสุสารทิวะเนตะเนตานิคะเหตวาอินทิริยานิรักขันติปะทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาชิเสตวะคีรังอิเสตวะปริคังอินทคีรังโอหัตตมะเมชาเตจารันติสุทธาวามิราลาจัก จักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคตาอัทโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาชิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเสนะเตนะคมิสันติอปะยะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทว กายังปริปุเรสันติติอัทโขภวะ ภวะภิกขุอภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุจโรกธาตุสุเทวตาสันนิปตาหุนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานังเอตปรมาเยวะทัสเทวตาสันนิเปตาอเหสุเสยยถาปิไมหังเอตระ เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปตาภาวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนะสิกโรทัสสิภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุภวะเอตทโวจะ สีโลกมนุปสามิยะถาคุมาตทังสิตาเยสิตาคิริภระปะหิตันตาสมาหิตากุถุเสมารีรสีนาโรมหังสาสัมพุทโนโอทาตมนะสุทธาวิปัสสนะมะอาวิลาพิญโยปัจจสติเยตวาวะเนกปิรวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทาภิกขเวเตวจาอัตตมังรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตะยะหุงญาณังอมนุสานะทัสสะเออเปเกตตะมังทักสุงสหัสสังอัฏฐสตะริงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสานามันทัสสุงอเปเกนะตะมังทักขุงสิสาสภาอหุนาอหุงตัจจะสพังอภิยายะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันติยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขเวเยโวหกิตยิสามิคิราหิอนุปุพทัสสุสัตตสาหขาวายะขากุมากปิรวัฏวะอิมันโตชุบันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกขมุปิรังสามิตินัง ชาสาหาสาเหววัตตายะขานันตวันนี้อิมันโตชุบันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกขมุภิกุนังสามิตินัง สัตตาคิราติสหัสสายะขานานาตวันนี้อิมันโตชุบันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกขมุภิกุนังสามิตินังอิเจเตโสรสหัสสายะขานานาตวันนี้อิมันโตชุบันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกขมุภิกุนังสามิตินังเวสามินตปัสสต สัตตายะขานานาตวันนี้อิมันโตชุบันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกขมุภิกุนังสามิติวนัง กุมพิโรราชคังโกเวปุรสานิเวสนังกุปิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปริยุปาสติกุมพิโรราชคังโกโสปะคาสมิติวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตาระโทปัสสสติคัมทัพพนังอธิปติมหาราชายสันสิสุปุตตปิตาสโวอิทนามามาภระอิทิมันโตหิมันโตวะนังโตยสันสิโนมุทนาภิกขมุปินังสัมมิวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปัสสสติกุมทันธรรมนังอธิปติมหาราชายสันสิสุปุตตปิตาสโวอิทนามามาภระอิทิมันโตชิมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทมาภิกขมุภิกุนังสามิติวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชากุวิโรตปัสสาสติยนาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตาสโวอิทานามาภระอิทิมันโตชุมันโตอนันโตยสันสิโนมุทมาภิกขมุภิกุนังสามิติวนังอุตรังจทิสังราชากุวิโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสันสิสุปุตตปิตาสโวอิทานามาภระอิทิมันโตชุมันโตอนันโตยสันสิโนมุทมาภิกขมุภิกุนังสามิติวนังปุระมาทิสังทัตตระโททักขิเนนวิรุหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวรุอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมานาอัทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาหูวจานิส กาสถามายาทุเวทุเวภูวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามสีโถจักินุนันทุนิทันทุจัปปานโทปมัญโยจัเทวสุตุจะมาตลิจิตตสีโนจะคัมทัมโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปจัตสิโขเจวะปิมพรุสุริยวัชสาเอเตจะเยจราชาโนคัมทัมพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุพินังสมิติวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมภระสตะราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรธาจะอาคูนาคายสันสิโนอิดาวันโนมหานาโคสุปะคสมิติวนังเยนะคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวะนะมันนปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกะสิ พุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกันสุพุทธังชิตาวชิ ระหัตเถนะสุสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสติอิทิมันตุยสัสสิโนการกชามาพิสมาอาอสุราธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะมหาราโทนโมจิสหัสสตันจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามะกาสไนหิวาภริงเสนังราหุพัทธมุงปาขมุงสมาโยธานิพันธันเตภิกุณังสามิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะตถาคะมงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอุอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสะทากายสัพพินานาวันนิโนอิทิวันโตชุมันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมาภิกามุภินังสามิติวังเวทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตวาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตวานาขตยานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะสปุริทัตโททัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะนะวันนิมันโตชุมันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมาภิกามุภิกนังสมิติยังอาคาคูหาระหะสหาภูเทวาส ระมังคิริขาริวะอริทกาจาโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกาสุเลยรุกาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะนะวันนิอิมันโตชุมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมาภิกามุภิกนังสมิตินัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาคูหารโยเทวะเยจาโรหิตวะปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะนะวันนิอิมันโตชุมันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมาภิกามุภิกนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาตคันหาปาโมขาคูเทววิจักขณาสถามันตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทนยังอาคูอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัตถิเสเตทัสสะทากายสัพเพนะนะวันนิอิมันโตชุมันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมาภิกามุภิกนังสมิติวนังเขมิยาดุสิตา ยามากันทกาจยสัสสิโนรัมพิตกามาระสิถุทาโชตินามาจะอาสาวานิมาลติโนอาคูอาทาโคปารมินิตาทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะนะวันนิอิมันโตชุมันโตอนันโตยสัสสิโนมุทมาภิกามุภิกนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะนะวันนิ นามันวเยอคันสุเยจันเยสถิงสาสหปวุฒชาติมังคีรังโอทาตินมะนาสวังทัคเคโมคะละตันลังอาคังจันทังวาอสิตาสิตังปุมสุพมมาปรมันโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันในกุมารโรติโสจะโสปะคสมิติวนังสหัสพมมโรกานังมหาพมมาพิติทติอุปปันนุชุติมันตุพิสมากายโยยสัสสิสุทัสเสทะอิสระอาคูปัสสะกะวะสะวติโนอะเตสัญจะมันนะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวาสภามะเกมรสินาภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอถะคันหตะพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริถามาโว มุจจิตถะโกจินัง อิติตันถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อปเอสยิ ปาณินาตะละมาหัจจะสลังกัตวา นะเพระวังยะถาปวุสโกเมโข ธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสกุโทอสะยังวเสตัจจะสัพพังอภิยายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตมันติยิสถาสาวเกสัสเนระเตทิมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาอัปปะมรุสุตวะพุทธัสสะสะสนังวีตราคีหิอัปปกามุเนสังโรมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคา มาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเต หิสาวกาเตสะชเนสสุตาติโมโพจักวายาสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสาสัพพันตรายนิวารณสัมมันทัสสะภควันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วักติงสัมมาหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตพยชนานุภาเวนะอจุตระสตะมังคารานุภาเวนะฉัพพันนะรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารมิ ตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมันทปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะสัทธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอถังกิขิกะมังคารานุภาเวนะอัฏฐสะมาปัทธิยานุภาเวนะชระพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัมพัน ยุตรญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมภปริตานุภาเวนะตะรัตนันตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโมโทมะ นัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสัมเมชิตังตุสีขายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสะมังคิโกโหตุสัพพะทาอากาสวะภัตตวนาภุงคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาทัสสาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธิวันตุภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธิวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตนะขตยะขภูตาปปะหานิวรานาปริตันสานุภาเวนะหัตตวะเตสังอุปทเวนะขตยะขภูตานังปปะหานิวรานาปริตันสานุภาเวนะหัตตวะเตสังอุปทเวนะขตยะขภูตานังปปะปนิวรานาปริตันสานุภาเวนะหัตตวะเตสังอุปทเว ภันทีกรัตตคาถาอตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติตัมปหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นล่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตันถะตันถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานะ นุภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันธรรม ไม่ง่อนงอน ไม่คลอนแคลนในปัจจุบันนั้นธรรม พึงความพึงเจริญนั้นให้เนืองๆ ปุๆ เถิด อัญเชวะกิจจมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเว ทำพึงทำความเสียเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผันเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิอโหรัตตมตันทิตังตังเวภันเทกระตโตสันโตอาจิขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ไม่ได้ มพยาธิธัมโมมหิพยานิอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหินามนาเปหินานาภาโววิภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้น กัมมัสสโกมหิกัมมทายโยกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกัลยาสามิกัลยังวาปาปะกังวาตัสสาทายาโทภาวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวัมอัมเหหิอภิหังปัจจเวกขิตัมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสารวัตถิยังวิหารติ เชตวะเนอนาถปิทิกันสะอาราเมตันตะโขภวาภิกขุอมันเตสิภิกขโวพันเทพันพะทันเตติเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุภวะเอตทะโวจะเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะพหุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมรทายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขายกตะเมเอกาทัสสาสุขสุขังสุปฏิ สุขังปริพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาระขันติ นาสะอคิวาวิสังวาสัตถังวากะมติตุวรังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนปิวิปสีทติอสัม มุโหการังกโรติอุตริ อัมปริวชันโตพมะโรกุ กูปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะพหุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการิหิ อนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัจจหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยานิคาสุขีอัตตานังหาตุสัพเพพุปานาเวราพยานิคาสุขีอัตตานังหาตุสัพเพภูตาเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพภระเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอัตตภาวะปริยปนาเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุอิมิหิปัจจหากริหิอนุทิสุภรานาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากริหิอนุทิโสภรานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพะอิทิโยเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุริสาเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอริยาเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอนัริยาเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพเทวาอเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพเทวาอเวรามนุสาเทวาอเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพวินิปติกาเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุอิเมหิทัสสหากริหิอนุทิโสภรานาเมตตาเจโตวิมุตติทัส กตะมิหิสัททัสสหากริหิทิสาภรานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุริสปุรติมายาทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตตรายทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายานุทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายานุทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทิมายาทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุริมายาทิสายาสัตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรัติมายาทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายาทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายาทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา อนุทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายาทิสายา อนุทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพหิริมายา ทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุริมายาทิสายาปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรัติมายาทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายาทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายาทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายานุทิสายาพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพ ทักขินายานุทิสายพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพนิปยาทิสายพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุปริมายทิสายพุตตาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรัติมายทิสายปุคาราวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายทิสาย ปุคาราวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพ อุตรายทิสายปุคาราวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายทิสายปุคาราวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายบุคาราอเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายบุคาราอเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายานุทิสายบุคาราอเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายานุทิสายบุคาราเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพนิพยทิสายบุคาราเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุริมายทิสายบุคาราเวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปุราธิมายทิสายอัตตภาวะปริยปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพปัจฉิมายทิสายบุคอัตตภาวะปริยปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพอุตรายทิสายอัตตภาวะปริยปนาวราพยานิคาสุขีอัตตาหาตุสัพเพทักขินายทิสาย อันตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปรัตติมายาอนุทิสายะตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายะตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายนุทิสายะตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทิมายทิสายะตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุริมายทิสายะตภาวะปริยปนวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพพะปุรติมายทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพพะปัจฉิมายทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพ อุตรายทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพพะทักขินายทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุ สัพพะปุรติมายนุทิสายะ อิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพพะปัจฉิมายนุทิสายะปุริหาเวราพยานิอนุทิสายอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพพะทักขินายนุทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพพะเหติมายทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพพะอุปริมายทิสายะอิทิโยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุรติมายทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุรติมายนุทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายนุทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายนุทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทิมายทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุริมายทิสายะปุริสาเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุรติมายทิสายะปุริสา อเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายทิสายะนาริยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุรติมายนุทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายนุทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีตังหัน ตันตุสัพเพทักขินายนุทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพทิมายทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปุรติมายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพอุตรายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปุรติมายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปัจฉิมายนุทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุปันตุสัพเพทักขินายนุทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพทิมายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปุริมายทิสายะอนาริยอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปุริมายทิสายะเทวะอเวราพยานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะเทวะอเวราพยานิคาสุขีอัต หันตุสัพเพอุตตรายทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขิยายะทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุถุมายานุทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีหันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะอเวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุถุมายะทิสายะมนุทิสมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุถุมายานุทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพนิพพายะทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีตังหันตุสัพเพปุริมายะทิสายะมนุสาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุ สัพเพปุถุมายะทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพอุต รายะทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพปุถุมายานุทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพทิมายะทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาวรพยานิคาสุขีอัตตังหันตุอิเมหิทัสสหกะลิหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตานังปีระนังวชิตวะอปีระนายะอุปคาตังวชิตวะอนุปคาเตนะ สันตาปังวชิตวะอสันตาเปนะวะปริทานังวชิตวะอปริยาธานีนะวิเหสังวชิตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนทุขิโนโหตุมาทุขิโน ทุขิโนสุขิตันตาโหตุมาทุขิตันตาติอิเมหิอัฏฐหากะลิหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตตาตังธัมมังเจต ยะตีติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา เทวตาอุยชโยนา ชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยัมปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัพพตังปุณณสัมปทังสัพเพเทว นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสันทายะ ยะสีรังรักขันตุสัพพ ทาภวภวนาภิรตาโหตุคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธพรัมปัตตาปจเจกานังจะยังหันตานังจะเตเชนะรักขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธพรัมปัตตาปจเจกานังจะยังหันตานังจะเตเชนะรักขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธพรัมปัตตาปจเจกานังจะยังหันตานังจะเตเชนะรักขันพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรัมปตาปจิกนังจยาหันตานังจติเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปจิกนังจยาหันตานังจติเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปจิกนังจยาหันตานังจติเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปจิกนังจยาหันตานังจติเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปจิกนังจยาหันตานังจติเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปจิกนังจยาหันตานังจติเชนะรักขันพันธมิสัพพโสด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรและอานุสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ